ข้อนี้โจทย์ให้หาว่าจำนวนเต็มบวกทั้งหมดที่หาร สองร้อยสิบ ลงตัว มีจำนวนเท่ากับข้อใด มีหลักการคิดดังนี้นะครับ การหาว่าจำนวนเต็มบวกที่หารจำนวนใดจำนวนหนึ่งได้ลงตัวเนี่ย เราก็นำจำนวนนั้นเอามาแยกตัวประกอบ สองร้อยสิบ ก็คือ ยี่สิบเอ็ด คูณกับ สิบ ยี่สิบเอ็ด คือ สาม คูณ เจ็ด สิบ คือ สอง คูณ ห้า ทั้ง สี่ จำนวนเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะหมดแล้ว ดังนั้น สองร้อยสิบ เนี่ยก็จะเท่ากับ สอง คูณ สาม คูณ ห้า คูณ เจ็ด หลังจากนั้นให้ไปดูกำลังของจำนวนต่างๆ เพราะว่าทุกจำนวนเนี่ยมีกำลังเป็น หนึ่ง สอง ก็กำลัง หนึ่ง สาม กำลัง หนึ่ง ห้า และ เจ็ด ก็กำลัง หนึ่ง วิธีการหาจำนวนที่หาร สองร้อยสิบ ลงตัว เราก็บวกกำลังพวกนี้ไปด้วย หนึ่ง ทุกตัว ดังนั้นก็จะเท่ากับ สอง สี่ จำนวน เรานำสองทั้งสี่จำนวนเอามาคูณกัน ซึ่ง สอง สี่ ตัวคูณกันได้ สิบหก ผลลัพธ์ที่ได้นี่แหละก็คือจำนวนที่หาร สองร้อยสิบ ลงตัว ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อสามครับ